สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าวันธรรมดานะครับ จะมีคนเยอะขนาดนี้นะ ผมเคยคิดว่าเอ๊ะตอนกลางวันเนี่ยจะมีคนเดินทางมา ฟังอะโทมี่หรือรู้จักธุรกิจอะโทมี่หรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ประจักษ์แล้วครับปรบมือให้ตัวเองครับ ผมได้รับมอบหมายเวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ <laughs> จะพยายามนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับสิ่งที่มีค่าที่สุดครับ นะฮะ Star Master เป็นตำแหน่งที่เป็นขั้นของการประสบความสำเร็จ ผมเป็นเครื่องยืนยันครับว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้ และมีผู้นำอีกหลาย ๆ ท่านก็ทำและพิสูจน์ให้ทุกท่านได้ว่ามันไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันเป็นความเป็นจริงนะครับ ทีนี้อะไรบ้างล่ะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มานั่งอยู่ที่แห่งนี้ต้องการโอกาสไปสู่ความสำเร็จใช่ไม่ใช่ครับ ท่านไม่ได้ว่างๆไม่มีอะไรจะทำแล้วมานั่งใช่ไหมครับ ถูกบังคับมาไหมครับ รู้สึกตอบเริ่มไม่แน่ใจตัวเองแล้ว ไม่ว่าท่านจะถูกบังคับหรือไม่ถูกบังคับก็ตามท่านฟังผมดีๆนะครับ เพื่อนของท่านปรารถนาดี นะฮะเพียงแต่เขาอาจจะบอกท่านไม่ได้ว่า อะโทมี่ดีอย่างไร แต่ผมสรุปให้แล้วกันนะครับ One Day Seminar คือการสัมมนาหรือการมารับฟังข้อมูลในเบื้องต้นว่าอะโทมี่เป็นบริษัทแบบไหน สินค้าเราดีไหม ธุรกิจเราให้อะไรได้บ้าง แล้วก็ระบบที่เป็นตัวช่วยความสำเร็จของเราคืออะไร ผมสรุปเรื่องบริษัทให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่อาจารย์ปรัชญาได้แนะนำไปแล้ว ผมบอกว่าบริษัทแห่งนี้ มียอดขายปีสองปีก่อนอยู่ที่ หกหมื่น กว่าล้าน มันเยอะครับ หกหมื่น ล้านถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่และมั่นคง ผมเองนั้นท่านพิธีกรบอกว่า ผมไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายครับ ผมเคยเป็นพนักงานประจำมาครับ แต่ผมเป็นพนักงานประจำเพียงแค่สองปีในชีวิตเท่านั้น เพราะว่า ผมเชื่อว่าผมเชื่อนะครับ ว่าพนักงานประจำไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ อาจจะเป็นเพราะผมไม่ใช่คนเก่ง ผมคำนวณดูครับ เงินเดือนเมื่อ สามสิบ ปีก่อนตอนเป็นพนักงานประจำอายุแก่เลยนะฮะบัดนี้ เงินเดือนประมาณ สองหมื่น บาท แล้วผมจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ล่ะครับ กว่าจะเรียกว่ารวยได้ ถ้าผมมีเงินเดือนสักประมาณ ห้าหมื่น บาท ปีหนึ่งผมจะได้สัก หกแสน บาท ผมทำงาน สิบ ปี ผมจะมีเงินที่มาเป็นรายได้ประมาณ หก ล้าน แล้วจะเรียกว่ารวยเหรอครับ เราคนหนึ่งมีเวลาทำงานกี่ปีล่ะครับ อย่างมากก็สี่สิบปีหรือเราจะทำจนลมหายใจสุดท้ายพรุ่งนี้จะจากไปแล้ววันนี้ยังทำงานอยู่ เราคงไม่ได้ต้องการแบบนั้นถูกไหมครับ ผมเช่นเดียวกันครับ นะผมมองว่างานประจำไม่น่าจะตอบโจทย์ ทีนี้การทำธุรกิจล่ะครับ ผมก็ทำธุรกิจและเป็นผู้ประสบความสำเร็จเร็วเหมือนกันวัยเพียงยี่สิบกว่าปีในตอนเริ่มต้นสามารถมีรายได้ประมาณวันละ หนึ่งหมื่น บาทหรือเดือนละ สามแสน แต่มันไม่เสถียรครับทุกคน เพราะมันพึ่งอยู่กับความสามารถของตัวเราเอง ทีนี้ผมเป็นคนธรรมดาไงครับ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะเล็กจะใหญ่ผมไม่ทราบแต่ผมจะบอกว่าผมก็เคยทำธุรกิจทั้งเล็กและใหญ่ นะครับเคยทำรถยนต์เคยทำธุรกิจรถยนต์นำเข้าเคยบริหารสายการบินนะครับ แต่ว่าผมพบว่า ขีดจำกัดของความสามารถผมมี แล้วรุ่นหลังๆก็เก่งกว่าเรา ผมไม่สามารถใช้ โซเชียลเน็ตเวิร์กได้เร็วเท่ากับเด็กรุ่นใหม่ทุกท่านคงเข้าใจถูกไหมครับผมกว่าจะพิมพ์ประโยคนึงเด็กพิมพ์ไปหน้านึงเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมบอกว่ามันไม่ใช่ยุคของผมที่จะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดได้ เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ตัวช่วย วันหนึ่งอะโทมี่เข้ามาครับผมก็มานั่งแบบนี้แบบทุกท่านแหละครับแต่การนั่งของผมมีความมุ่งมั่นชัดเจนคือเมื่อก่อนยังไม่มีบริษัทเปิดแบบนี้ให้ท่านมานั่งว่ามีตัวตนจริงๆสินค้าไม่มีเพราะบริษัทยังไม่ได้จดทะเบียนเลยครับ แต่ผม ไม่ได้รอให้ใครมาบอกผมว่าธุรกิจนี้ ดี จริงหรือเปล่า แต่ผมค้นทันทีครับ ว่าอะโทมี่มีตัวตนและอะโทมี่เติบโต ท่านอาจารย์ปรัชญาได้บอกว่าตอนห้าปีก่อนหกปีก่อน อะโทมี่เป็นประ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สิบเอ็ดในธุรกิจอะโทมี่ นะฮะแต่ปัจจุบันเรามียี่สิบหกประเทศ ยอดขาย หกหมื่นเจ็ดหมื่น ล้าน กระจายอยู่ทั่วประเทศทั่วโลกยี่สิบกว่าประเทศแค่นี้บริษัทเราชัวร์แล้วครับ สินค้าไม่ต้องกังวลครับแค่ลองใช้ดู ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องทำธุรกิจครับแต่ท่านคิดง่ายๆครับคิดง่ายๆเหมือนผมผมเป็นคนบัญชีผมคิดละเอียดอยู่แล้วผมจบบัญชี ขาย หกหมื่น ล้านถ้าไม่ดีมันจะขายได้แบบนี้ไหมครับ แค่นั้นแหละครับเพราะนั้นสินค้าต้องดีครับ ตัวหนึ่งเนี่ยสินค้าที่ท่านวิทยากรผลิตภัณฑ์ได้แนะนำไป ขายปีหนึ่งเป็นพันๆล้านเฮโมฮิมขายเป็นหมื่นล้าน ถ้ามันไม่ดีมันจะขายแบบนี้ได้ไหมครับ แล้วคงอยู่มากี่เป็นสิบปีครับทุกคน นะฮะทีนี้ปัญหาคือมาเรื่องของเราแล้วนะครับบริษัทดีแล้วสินค้าดีแล้วแผนมีผู้ประสบความสำเร็จ นะครับในประเทศไทยมีระดับสี่คือ Star Master แต่ทั้งเจ็ดระดับมีใน Atomy เรียบร้อยหมดแล้ว ประเด็นก่อนที่ผมจะบอกเคล็ดลับว่าท่านอยากสำเร็จท่านต้องคิดยังไงท่านต้องเข้าใจก่อนว่าท่านต้องการความสำเร็จจริงหรือเปล่า สิ่งนี้สำคัญ คนจะไปไม่ถึงความสำเร็จ เพราะท่านแค่ฝันว่าวันหนึ่งยังมีชีวิตประสบความสำเร็จได้ แต่ท่านไม่อยากลำบาก ไม่อยากเปลี่ยนแปลง ไม่อยากก้าวออกจาก comfort zone คำตอบมันคือเป็นไปไม่ได้ ท่านทำวิธีเดิมแล้วท่านจะประสบความสำเร็จเป็นไปไม่ได้ครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรครับ ผมไม่รอครับ มีคนแค่มาบอกครับ ว่ามีธุรกิจอะโทมี่ที่เป็นระดับหมื่นล้าน และกำลังจะมาประเทศไทย ผมเข้า YouTube ทันที ศึกษาธุรกิจนี้ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้แข็งแรงมากมาย ผมไม่ได้จบนอก แต่ผมดูคลิปทุกคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษของอะโทมี่ ไม่ต้องรอใครบังคับครับ คนบอกว่าต้องมาเข้าระบบแล้วถึงสำเร็จ คนที่ล้มเหลวมักจะบอกว่ารู้อยู่แล้ว เรียนแล้ว ซ้ำแล้ว นั่นคือคนแพ้ครับ แต่ทำไมคนสำเร็จเขามาล่ะครับ เราต้องคิดสิครับ ทำไมคนประสบความสำเร็จยังมานั่งฟังแบบนี้ เขาไม่รู้เหรอเรื่องบริษัท เขาไม่รู้เหรอเรื่องบริษัทสินค้าแผน รู้ทุกอย่าง แต่เขาใช้ระบบเป็นเครื่องมือของความสำเร็จ เพราะฉะนั้นครับทุกคน บริษัทสินค้าแผนระบบคือองค์ประกอบของความสำเร็จที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา ย้อนกลับมาที่สุดท้ายครับ ตัวเรานั่นแหละ เราต้องการความสำเร็จจริงหรือเปล่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่จะทำแบบสบายๆ อะโทมี่ให้ความสำเร็จได้ถึงวันละหนึ่งแสนบาท เดือนละสามล้านถึงหกล้านบาท ท่านมานั่งอยู่นี่ท่านรู้ไหมครับ ว่าเราไม่ใช่ขายตรงที่มาสอนให้ท่านหิ้วของไปขายนอกประตูบ้านเคาะประตูบ้านแล้วก็ไปขาย ไม่ใช่ครับ เมื่อก่อนการก่อนก่อนหน้าจะประชุมวันนี้ผมคุยกับสมาชิกอะโทมี่ ผมบอกบอกว่าที่เราไม่สำเร็จเพราะว่าเราคิดเล็กไป พอเราคิดเล็กปัญหาจะใหญ่ครับ ใช่ไม่ใช่ อยากได้ สองพัน บาทจากอะโทมี่ ฉันต้องมานั่งอย่างนี้เหรอ ฉันต้องไปหาคนนู้นคนนี้คนนั้นปฏิเสธดูฉันไหมกระจอกเหรอ เราแพ้เพราะเราคิดเล็กไป ธุรกิจอะโทมี่ เราต้องเข้าใจสิว่าเขาให้วันละห้าเดือนละห้าล้านได้ เดือนละห้าล้านปีเท่าไหร่ครับ หกสิบล้าน แล้วทำอะโทมี่ถ้าประสบความสำเร็จมันมีหกร้อยล้านไงสิบปีอะแล้วถ้าคุณหายใจไปสามปีสามสิบปีอะมันคือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน แล้วคุณจะมาบอกว่าธุรกิจนี้มันกระจอกไม่น่าสนใจ ผมไม่ใช่ครับ ผมจะบอกทุกคนว่ามันต้องเริ่มจากเห็นสิ่งนี้มีค่าก่อน แล้วคุณถึงจะทุ่มเทไง ห้าล้านไม่ตอบโจทย์ชีวิตเหรอครับ ตอบโจทย์ไหมครับ มันเปลี่ยนชีวิตเรา เราอยากได้ผมไม่ได้บอกให้โลภแต่เราต้องดูแลตัวเองไหม ถ้าเกิดเราอายุยืนขึ้นมาล่ะ เก้าสิบปี คุณจะทำงานถึง แปดสิบ เก้าสิบ เหรอ ไปทำอะไรล่ะครับ คุณต้องเตรียมไหม สามสิบ ปีที่เหลือเกษียณสมมุติ หกสิบ อ่ะ สามสิบ ปีที่อยู่อ่ะ ต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ล่ะ และอะโทมี่เป็นโอกาสที่มันอยู่ตรงหน้าเราแล้วอ่ะ ที่มีทุกอย่างฟรีอ่ะ เราแค่ลองใช้ว่าสินค้านี้มันดี แล้วเราก็ไปเล่าให้คนอื่นฟัง ว่ามีสินค้าที่ดีและถูก ถ้าอยากได้ธุรกิจมานั่งเขาเตรียมระบบให้เราหมดเลย แค่นี้ครับ แต่ตอนเราไปบอกอ่ะ เราไปแบบเซลล์ไงทุกคน เราไปแบบเซลล์ขายของไง เราไม่ได้ไปแบบเจ้าของธุรกิจ คุณไม่ภูมิใจธุรกิจที่คุณทำ ธุรกิจเราเป็นร้อยล้านพันล้าน คุณต้องลุยไปสิครับ คุณต้องบอกไปสิครับ คุณต้องให้คุณค่าสิ่งที่คุณมีสิครับ ถ้าคุณไปธรรมดา คนเขาก็เห็นว่ามันคือธรรมดา มันคือเรื่องเดิม มันคือธุรกิจเครือข่ายเรื่องเดิมที่เคยเจอมา เขาก็เลยไม่มากับคุณไง อะโทมี่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่าย ถ้าคุณจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจตัวคุณเองกับประวัติศาสตร์ของอะโทมี่ คุณก็ต้องเปลี่ยนความคิด มันไม่ใช่ครับ ธุรกิจเราใหญ่กว่านั้น คุณเดินเข้าไปถามเลย อยากได้เงินก็ตามฉันมา มันเป็นยังไง มาเถอะนะ ถ้าไม่ดีนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ดีก็เลิกแค่นั้นเอง ต้องไปตื้อง้อขอขายใครไหม คุณต้องคิดสิคุณทำความเดือดร้อนให้เพื่อนเหรอ คุณอยากให้เขารวยใช่ไหม คุณต้องมั่นใจแบบนี้ครับ ธุรกิจนี้ทำง่ายๆครับ สินค้ามันก็ขายตัวมันเอง ใช้ชอบเขาก็ซื้อใหม่ไหม ของหมดเขาก็ซื้อไง ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอครับ อยากให้เขารู้ก็ส่งไปสิครับ เรื่องสำคัญคือ เขาอยากได้เงินหรือเปล่า แล้วคุณอยากประสบความสำเร็จหรือเปล่า ผมพบเจอว่าคนที่พ่ายแพ้คือคนที่ไม่ชัดเจนกับอนาคตของตัวเอง นะฮะ คุณไม่แลก คุณอยากได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่คุณไม่แลก ใจคุณเล็กไป ใจคุณกระจอกเกินไป คุณก็ไปโทษทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นตัวเอง ผมบอกว่าธุรกิจอะโทมี่ที่ผมตัดสินใจมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าไม่มีธุรกิจอะไรในโลกอีกแล้วครับ ที่สเกลขนาดนี้ ขนาดใหญ่ของธุรกิจขนาดนี้ แล้วให้โอกาสพวกเราทุกคนแบบนี้ เป็นเจ้าของได้ศูนย์บาท กุญแจที่ผมอยากให้วันนี้ก็คือตัวเรา คุณจะต้องมีความกล้าที่จะกระโดดออกมาคว้าโอกาสตรงนี้ ทำไม่ได้เสียอะไรครับ เสียอะไรไหมครับ ก็แค่เวลา ไม่มีอะไร แต่ถ้าทำได้ล่ะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คุณนะครับ ถ้าคุณสำเร็จคนหนึ่งขึ้นมา มันหมายถึงคนที่คุณรักทั้งหมด ถ้าคุณมีหัวใจ ธุรกิจนี้ไม่ต้องใช้สมองมากครับ ใช้หัวใจ ถ้าคุณยังมีความรัก อยากให้คนที่คุณรัก ประสบความสำเร็จไปด้วยกับคุณ ก็จงยืนหยัดครับ ผมไม่มีเวลาเล่าว่าคุณต้องทำยังไงจนสำเร็จ แต่วันนี้ที่ผมบอกก็คือ คุณมานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว ผม confirm เป็นคนสุดท้ายว่าคุณโชคดี ถ้าคุณยังไม่เข้าใจธุรกิจอะโทมี่ สละเวลาเพื่อศึกษา คุณเรียนมา ยี่สิบ ปีเพื่อจบปริญญาตรีแล้วมารับเงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามหมื่นจบปริญญาโทเอกก็หลักหมื่นอยู่ดี แต่ถ้าทำอะโทมี่ให้เป็นหลักแสนได้ในหนึ่งปีแน่นอน และผมจะบอกทุกคนครับ ด้วยแผนรายได้ของอะโทมี่ ที่นี่คือ Passive หรือรายได้ที่มาแบบอัตโนมัติที่แท้จริง ถ้าเราทำสำเร็จ ที่นี่จะเป็นคำตอบของทุกชีวิตครับ ของทุกความมุ่งมั่น เพียงแต่คุณต้องทำด้วยหัวใจ ถ้าคุณทำด้วยหัวใจ คุณจะไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณทำด้วยสมอง คุณจะคิดหาเหตุผลว่าอะไรได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก้าวมาสู่อะโทมี่และทำทุกอย่างด้วยหัวใจและความรัก โชคดีครับทุกคน สวัสดีครับ